เอาชีวิตรอดก็ทำให้ ไปไปเชื่อ ไปเชื่ออย่างนั้นเพราะว่าอัตตาเนี่ย อัตตามานะ ความรักตัวกลัวตายเป็นอย่างนั้นพุทธศาสนาเนี่ยเขา คือไอ้รักตัวกลัวตายเนี่ยมันต้องศึกษา ศึกษาเรียนรู้เพื่อที่จะไม่ให้รักตัวเพื่อที่จะไม่ให้กลัวตายเพราะมันเรื่องธรรมดา ไอ้รักตัวมันต้องกลัวตายแต่ถ้าหากว่าไม่กลัวตายมันก็ไม่รักตัว มันก็เป็นเรื่องปกติหรือเรียกว่าปล่อยวาง แต่ศาสนาอื่นเขาไม่ได้ให้ปล่อยวางเขามีแต่สร้าง สร้างสร้างสิ่งผูกมัดมีกฎมีกฎระเบียบผูกมัดก็เหมือนเหมือนผู้ที่เข้าใจผิดในหลักของพุทธศาสนานะก็คือว่า หลักธรรมอย่างนั้นอย่างนี้ข้อวัดอย่างนี้เนี่ยมันก็คือสร้างความผูกมัดเท่านั้น เขาไม่รู้จักข้อวัดที่แท้จริงไง คือข้อวัดที่แท้จริงก็คือการการรู้กายรู้ใจนี่แหละคือมันก็คือปฏิบัติ การปฏิบัตินั่นก็คือรู้หรือว่าดูกายดูใจนี่แหละให้มันเห็นเป็น ลงเป็นของไม่เที่ยง ลงเป็นเรื่องของไตรลักษณ์หรือของอริยสัจสี่นี่แหละ นี่คือเขาเรียกว่าข้อวัดข้อปฏิบัติ เออแต่แบบที่ว่าเออให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรนุ่งห่มอย่างนั้นอย่างนี้ก็เดิน การขบฉันอย่างนั้นมันไม่ใช่ เออมันเป็นมารยาท อืมมันเป็นมารยาท คือให้ดู ให้ดูเรียบร้อยในในพฤติกรรมเท่านั้นเอง ในในการอยู่ร่วมกันนะเออให้มีพฤติกรรมที่มัน แตกต่างจากจากชาวบ้านทั่วไปการกินการอยู่แต่ว่าไม่ใช่ข้อวัดแบบ แบบศาสนาเออก็คือแบบศาสนามันมีแต่เรื่องของรู้ ไอ้รู้นี่แหละคือข้อวัดรู้กายรู้ใจนั่นแหละ คือข้อวัดข้อปฏิบัติเราเรียกว่าปฏิบัตินั้นคือการดูกายดูใจนะเรียกว่าข้อเรียกว่าข้อวัดใน ในพุทธศาสนา แต่ไม่ใช่พฤติกรรมแบบ ภายนอกที่ที่ไปกราบไหว้ท่องบทสวดโน่นนี่นั่นพูดจาเป็น ภาษาดอกไม้ไม่ใช่ คิดดีพูดดีมันก็ยังเป็นการ ปลอบประโลมโลก เรียกว่าพูดให้ ให้มัน ให้มันเป็นไปในโลกด้วยความสันติ เรียกว่าพูดดี คิดดีทำดีอ่ะ ปลอบประโลมโลก ปลอบประโลมจิตใจผู้อื่นที่ยัง ที่ยังต้องการความดีอยู่ ก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ข้อวัดในพุทธศาสนาแท้จริงคือรู้ รู้นี่แหละรู้ความรู้สึกรู้ อารมณ์ความรู้สึกอย่างที่ได้เขียนไป เมื่อวานกับวันนี้ คือรู้กายรู้ใจรู้อารมณ์ความรู้สึกนั้นหรือว่ารู้สึกนั้น รู้ถึงความรู้สึกนั้นรู้ถึงความรู้สึกหรือรู้รู้ถึงความเป็นเช่นนั้น คือความเป็นปกติอย่าง รู้ความ รู้ ความเป็นปกติของอาการ
ผมขอเอาลูกแบบไปตี
อาการของกายใจ
นะคะ
ก็ยิ่งเห็นชัดยิ่งเห็นความจริงมันก็ยิ่งทำให้ มีความที่ว่า ต้องการที่จะออกจากทุกข์ไม่อยากจะ เกิดอีกแล้วมันก็มีแต่ จะออกจากภัยนี่แหละภัยโทษภัยของมันก็คือก็ต้องเห็นโทษภัยของมันเท่านั้น เราเคยพูดว่าธรรมะเนี่ยมันคือธรรมะเนี่ย หรือที่เขาบันทึกในตำราหรือเป็นคำพูดเนี่ยที่คนเขาเชื่อว่าเนี่ยไอ้บันทึกไว้เนี่ยหรือว่าไอ้คิดดีพูดดีเนี่ย ทำดีเนี่ย มันคือธรรมะมันคือ คุ้มครองสิ่งคุ้มครองโลก สิ่งคุ้มครองผู้คนจริงๆแล้วมันไม่ได้ช่วยอะไรเลย เราเคยพูดเมื่อก่อนเราเคยเทศในคลับเฮาส์นะอาจจะ ไม่ถูกใจหลายคนอาจจะผิดใจแล้วก็ขัดใจหลายคนคือเราบอกว่า ธรรมะมันไม่ได้เอื้อประโยชน์อะไรให้กับใครเลยแล้วก็ธรรมะมันไม่มันไม่ใช่ มันไม่ได้คุ้มครองใครเลย เนี่ยที่เราพูดอย่างนี้ ทีนี้อย่างเมื่อสามสองสามวันก่อนใช่ไหมมันก็มีพวกที่ ไอ้พวก พวกไลฟ์สดอ่ะอ่าชอบไลฟ์ธรรมะนั่นแหละ คือไลฟ์ธรรมะมันคือการพูดมันคือพูดธรรมะนะมันก็คือการคิดแล้วก็พูดไอ้คิดพูดเนี่ยมันมันคือการจำมา ตามสัญญาต่างๆที่ที่ฟังมาที่อ่านมาแล้วก็เป็นความจำปรุงแต่งขึ้นมา อยากจะอวด อยากจะอวดว่าให้คนอื่นเขารู้ว่าตนเองเนี่ยมันดีเป็นคนดีเป็นคนมีธรรม บทสรุป คืออะไรรู้ไหม บทสรุปคือเอาจอบไปทุบเขาตาย บทสรุปคือเอาจอบไปทุบเขาตายเพราะว่าเขาตัดหญ้า ทำให้เสียงตัดหญ้า มันคือเสียงตัดหญ้ามันดังถึงบอกว่าธรรมะมันไม่ได้ช่วยอะไร
อืม
เห็นไหม ธรรมะมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยคือมันมันมันช่วยอะไรใครไม่ได้หรอกคือการพูดว่า นั่นคือธรรมนี่คือธรรมเรียกว่าคิดดีพูดดีทำดีเพียงแค่นี้มันยังไปอบายภูมิได้ แต่การเข้าใจการเข้าถึงนี่ก็หรือว่าการเป็นธรรมของมันไปเองเนี่ยเว้นนั่นแหละ เว้นห้าอย่างนั่นแหละ คือมันคือธรรมะจิตใจนั่นแหละคือธรรมแต่มันไม่คำพูดความคิด นี่ไหม มันนั่นแหละก็คือเพราะว่าไลฟ์สดแล้วมัน มีเสียงรบกวนก็ เอ่อก็ไปต่อว่าเขาเถียงกันแล้วก็ ผ่านไปอีกวันหนึ่ง ก็เขาตัดหญ้าไม่เสร็จอ่ะเขาก็มาตัดต่อก็คือเจ้าของบ้านจ้างมาตัด มาตัดแล้วก็อันนี้ก็ไล่อีกไล่เหมือนกันคือก็ไล่ไล่ประจำนั่นแหละ แต่สองวันมาเนี่ยก็คือก็ เอ่อเขาจ้างมาตัดหญ้าในบ้านก็นั่นแหละไปทะเลาะเขาวันที่สองก็เลยไปฆ่าเขาเลย ก็คือเราบอกว่าธรรมะมันไม่ช่วยอะไร ธรรมแท้น่ะมันช่วยแต่ว่าธรรมปลอมเนี่ยหรือเรียกว่าสังขารธรรมเนี่ย สังขารธรรมคือเราที่เราเขียนไปเมื่อวาน คือสังขารธรรมเรามักจะชอบคือคือจะพูดในลักษณะคือความคิดความปรุงแต่ง สิ่งนี้แหละคือสิ่งที่รู้เห็นได้ยากแต่ผู้คนก็ชอบไง คือคิดว่าการคิดดีพูดดีทำดีมันคือธรรมะไง มันก็คือสิ่งปลอบประโลมจิตประโลมใจประโลมโลก เรียกว่าหลอกลวง ง่ายๆคือหลอกลวง อ่ามันคือมันคือสิ่งหลอกลวงหลอก หลอกจิตหลอกใจให้ให้ยินดีอยู่กับโลก มันเหมือนผู้หญิงนั่นแหละเหมือนผู้หญิงเนี่ยคือที่มีสิวเขาก็ ใช้วิธีขัดสีฉวีวรรณผัดแป้งทาหน้าแต่ง จนมันออกมาแบบ คือเตะตาอีกฝ่ายหนึ่ง คือเตะตามันมีเสน่ห์เห็นไหมมันคือมันหลอกลวงไง ที่คนชอบมันก็คือมันก็มาหลงเนี่ยคือมาหลงแบบนี้ มันก็คือการปรุงแต่งนะ ปรุงแต่งแบบพูดดีคิดดีพูดดี คิดดีพูดดีทำดีมันก็ทำให้นะผู้คนหลงก็คือมันหลงว่าเนี่ยธรรมะเราต้องคิดบวกนะ เราต้องพูดบวกนะ คือจริงๆได้ความรู้สึกมันไม่ได้บอกว่าคิดดีพูดดีทำดีแล้วแต่ว่าพอพอมันมีการไปเชื่อ ไปเชื่อว่านั่นดี ไอ้นี่ไม่ดีเนี่ยเห็นไหม เชื่อว่านั่นดีไอ้นี่ไม่ดีมันก็เลยอยากจะดัด ดัดแปลงที่มันดีนั่นแหละมันผ่านถ้ามันดัดแปลงมันดีมันคือ การเว้นเว้นชั่วระยะหนึ่ง มันคืองดเว้นชั่วระยะหนึ่งมันก็เหมือนการกดข่ม ที่เขาเรียกว่าสมาธิหรือว่าฌาน อ่าการกดข่มมันไว้แต่ไม่ใช่ว่ามันจะหมดไปนะ พอกำลังพวกนี้มันหมดอดคืออดทนไม่ได้ตะบะแตกมันก็ระเบิดออกมา ก็เหมือนอย่างที่ไร้ธรรมะแล้ว นั่นแหละคิดดีพูดดีทำดีแต่มันไม่ได้เป็นธรรมไงมันก็ตะบะแตก มันก็เลยไปฆ่าเขา ก็เช่นกันพวกเนี่ยคือก็เหมือนกันนะ ดังนั้นที่สังขารธรรมแล้วการปรุงแต่งเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งที่ หลอกลวงสัตว์โลกให้ติดข้องเวียนเกิดตายอยู่ ก็เหมือนความสวยของผู้หญิงความสวยของผู้ชายนั่นเอง หรือว่าความสวยของวัตถุสิ่งของความ จริงๆมันก็ไม่มีสวยหรอกแต่ว่า ความชอบอะมันชอบแบบนั้นมันก็เลยพอใจติดใจในแบบนั้น นี่ก็เลยเรียกว่ายินดี พอใจมันติดมันคล้องในแบบนั้น ก็เหตุให้เวียนเกิดตายก็เป็นอย่างนี้แหละ ติดข้องอยู่ในวัฏฏะสงสารออกจากสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ สิ่งเหล่านี้มันคือสิ่งเล้าใจ เล้าใจดึงดูดน่าติดตาม มันก็คือฉันทะราคะ หรือที่ ภาษาธรรม ชอบใช้ในหลัก ธรรม ของอริยสัจสี่ก็คือ ตัณหา ตัณหาเนี่ยมันคือ มันคือสมุทัย ตัณหามันคือเหตุให้เกิดผลของมันก็คือว่า ทุกข์นั่นแหละ นี่แหละผู้คนทั้งส่วนใหญ่เขาก็หลงโลกนี้เราถึงบอกว่าพวก ที่ตั้งตนเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่นะหลวง หลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์ หลวงพ่อหลวงแม่ หลวงเจ๊หลวงอาหลวง ป้าหลวงอะไรนั่นแหละ ที่ออกมาพูดธรรมะ มันส่วนใหญ่มาโกหก แต่เบื้องหลังแล้วเราอยากจะให้เข้าใจไอ้สิ่งนี้ให้ดี เราจึงบอกว่าอย่าไปเชื่อแม้แต่การพูดเทศในขับเขาเมื่อคราวก่อนแล้วก็ว่าไอ้ที่เราพูดอยู่เนี่ยอย่าเพิ่งเชื่อนะ เห็นไหมแต่ละแต่ละห้องแต่ละห้องอ่ะคือเขาไม่มีใครพูดเหมือนเรานะ เรามีเราคนเดียวที่บอกว่า เนี่ยที่เราพูดอยู่เนี่ยเราจะยกตัวอย่างถึง ถึงถึงเราจะเป็นพระเป็นนักบวชเออมีสีนี้เป็นสิ่งที่หลายคนเขาเชื่อว่านี่คือพระ เป็นผู้ที่น่าเชื่อถือ เราก็ยังบอกว่าอย่าเพิ่งเชื่อ แม้เราเนี่ยที่พากันคิดว่าเป็นพระพูดน่าเชื่อถือเนี่ย เราก็ว่าอย่าเพิ่งเชื่อ แต่แม้ผู้พูดนั้นน่าเชื่อถือหรือว่าเป็นครูอาจารย์ของตนเอง แต่ต้องมันต้องพิสูจน์เอง มันจะมีใครสักคนที่จะมาบอกแบบนี้พูดมาแล้วก็เหมือนกับว่า พูดมามันเหมือนกับว่าพูดให้คนเชื่อแต่ว่ามันกลับมีคำที่ขัดแย้งบอกว่าอย่าเชื่อ ส่วนใหญ่เขาพูดก็คือเพื่อให้เชื่อเนี่ยน้อมมาหาตนเอง ทางนั้น เนี่ยคือเราก็จะบอกอยู่ประจำ เวลาเทศน์ก็คืออย่าเพิ่งเชื่อ อย่าเพิ่งเชื่อนะแต่ว่าให้พิสูจน์เอาพิสูจน์เอาแล้วก็คือมันจะรู้เองนั่นแหละการรู้นั่นแหละมันก็จะ ไม่ใช่ว่าเชื่อหรือว่าไม่เชื่อแต่มันคือเข้าใจแล้วก็ทำให้หายสงสัยได้ แต่การอาศัยความเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อมันก็ทำให้ติดข้องอยู่นั่น เชื่อก็ยึดไม่เชื่อก็ยึดเห็นไหม แต่ถ้าหากว่าเข้าใจแล้วเออมันไม่เกี่ยวกับเขาจะพูด ว่าจริงหรือไม่จริงมันก็ไม่ ไม่ออกทั้งเชื่อแล้วก็ไม่เชื่อมันคือมันเข้าใจแล้วมัน ความเชื่อแล้วไม่เชื่อมันไม่สามารถที่จะทำอะไรจิตใจที่มันเข้าใจแล้วได้ ก็เหมือนกับว่าเหมือนกับ ว่าถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยมีคนเขาไปพูดว่า เราทำนู่นนี่ผิดอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เรา เราต้องไปเชื่อเขาไหมล่ะเห็นไหมมันรู้อยู่ว่าตนเองไม่ได้ทำมันก็คือก็ มันก็ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรที่มันจิตใจที่มัน รู้อยู่ว่าไม่ได้ทำอะไร มันทำมันทำอะไรความเป็นปกติ เนี่ยธรรมะมันเป็นจะบอกว่ามันเป็นของละเอียดลึกซึ้งไม่ใช่ของหยาบโลน ไม่ใช่ว่าจะคิด คิดจะพูดก็พูดมันก็ไม่ใช่นะแบบนี้มันคือหลอกตนเอง อันนี้ว่าหลอกตนเองไปวัน เนี่ยก็คืออย่างอย่างอย่าง อ่ะเราวันไหนเนี่ยเราเห็นคลิปหนึ่ง เราเคยย้ำอยู่เสมอว่าอย่าอยากเหมือนใคร อ่าอย่าอยากเหมือนใครเนี่ยก็คือพอพอมัน พอมันปฏิบัติธรรมแล้วมันเห็นโน่นนี่เนี่ยคิดว่าตนเองเก่งมันก็อยากจะมันก็อยากจะฉายแสงอยากแสดง ตนอยากจะคืออยากจะแสดงอะไรบางอย่าง ให้รู้มันก็เลยกล้าที่จะพูดอันนี้ก็คือกิเลสมันก็กล้านะ คือ มันก็เลยพูดแบบ กูอ่ะกูมึงอย่างนั้นอย่างนี้มัน มันไม่มีความเคารพในธรรมไม่มีความเคารพในสมมุติ คือเพราะว่าการไลฟ์สดออกสื่อเนี่ยเฮ้ยมึงพูดแต่มึงไม่ได้พูดให้ลูกหลานมึงฟังมึงไม่ได้พูดให้น้องมึงฟัง แต่มึงพูดออกสื่อสาธารณะแบบนี้ก็คือนิสัยมันหยาบอยู่ คือความโกรธนั่นแหละมันพูด หรือกิเลสนั่นแหละอัตตามานะทิฏฐิ นี่มันจะก็คือเราถึงบอกว่าอะไรก็ช่างก็คืออย่าเพิ่งไปพึ่งเชื่อดูกันยาวๆแล้วมันจะมีเล็ดลอดออกมาเอง มันจะมีเล็ดลอดออกมาเอง นั่น มันดูมันดูง่ายดูว่าง่ายว่าแท้ไม่แท้มันดู มันมันก็ยากสำหรับบางคน แต่สำหรับ การดูคนเราก็ดูมาแต่ไหนแต่ไรมันก็ดูไม่ยากนะ มันก็เป็นเหมือนเหมือนก็จะบอกว่าถ้าถามว่าภาษาที่เขาใช้มันก็เหมือนบอกว่าเซนส์อย่างเงี้ย ก็เหมือนไปด่าเขาก็คือทีนี้มามารู้ทีหลังว่าเออ มันด้วยด่าด้วยอารมณ์มันทำอะไรได้อะ ก็มันเกิดขึ้นแล้ว ถ้าไวมันหยุดเลยมันจะไม่ไม่มันจะไม่โพ่งปากออกมาหรอก มันจะไม่โพ่งปากออกมา จะระวัง การระมัดระวังสำรวมเนี่ยคือเจ้าตัวเองเพิ่งเพิ่งโตเติบโตมาในพุทธศาสนาเพียงแค่ว่า ไม่นาน ก็เจตนาหรือว่าความไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เนี่ยมันก็เป็นกรรมออกไปก็เป็นเหตุ มันมันก็คือสิ่งที่เราพูด ให้ เอ่อสิ่งที่เราเคยพูดออกไปเนี่ยเรียกว่าตัณหาอยากได้เวทนา มันมีความอยากอยากได้ความพึงพอใจ คือใช้คำพูดเนี่ยเขาเรียกว่าปรุงแต่ง มันปรุงแต่งออกมาเพื่อที่จะดึงดูด มันก็จะมีการตั้งว่ามันมีรายได้ทางนี้ก็ทำทำเพื่ออะไรเอายอดไลค์ยอดแชร์แล้วก็มีรายได้เข้ามา อันนี้ก็คือมันมันเป็นเรื่องปกติเราต้องมองให้มันเป็นปกตินะปกติของกิเลสย่อมสรรหาเป็นธรรมดา ธรรมดาของกิเลสมันต้องแสวงหาหรือสรรหา เข้ามาหาตนเอง ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งมันก็คืออยากได้เวทนานั่นแหละถึงอยากจะได้เงินมันก็ทำเพื่อ ถ้าได้เงินมาแล้วมันก็คือสมใจแล้วถูกใจแล้วคือใช่แล้วเนี่ยเนี่ยเห็นไหมนี่คือได้แล้วเนี่ย มันก็มาตีฝ่ามือแปะแปะแล้วนับเป็นฟ่อนเป็นฟ่อนเนี่ยมันก็นั่นแหละเขาเรียกว่าพึงพอใจเนี่ย นะมันมีความอยากเป็นเหตุ ให้เกิดความสมใจเนี่ยมีการ พอยอดไลค์มันถึงเห็นไหมมันก็มีผลตอบแทนนั่นแหละ ตัณหาอยากได้เวทนา เป็นอย่างนั้น เนี่ยให้คือพากันทำความเข้าใจทำความเข้าใจให้มัน ลึกซึ้ง ดูแล้วแล้ว แล้วมันจะดูคนง่ายจะบอกให้ แค่หางตามันก็รู้แล้วแค่คำพูด ประโยคเดียวหรือคำเดียวมันก็รู้แล้วว่าคนนั้นคนนี้เป็นยังไง ดูคนมันดูไม่ยากถ้ามันถึงแล้วแต่ถ้ายังไม่ถึง ก็จะไปเปิดตำราก็จะไปดูหมอคนนั้นเป็นยังไงเจ้าคะ หลวงแม่ไม่รู้ ไม่รู้ลูกดิฉันเป็นยังไงไม่รู้แฟนของผมผมเป็นยังไงเห็นไหม ถ้าหากว่าดูบอกก็จะพึง หาคำตอบไปเรื่อย นี่แหละคือให้มองความเป็นปกติของความอยากให้ดีความอยาก อยากรู้แล้วก็คือด้วยความที่ไม่เข้าใจนั่นแหละเขาก็อยากรู้ก็ทำไมถึงเขาไม่เข้าใจเพราะจิตใจเนี่ยมันลุ่มหลงเยอะ มันมีอุปทานเยอะแยะมันก็เลยเรียกว่าจิตใจไม่ใสสะอาดมันก็เลยไม่เห็นอะไร มันก็เลยไม่เห็นความจริงนี่คือเป็นเรื่องธรรมดา ให้มองทุกอย่างดีชั่วปรุงแต่งไม่ปรุงแต่งเป็นเรื่องธรรมดา เพราะว่ามันเป็นของที่มันมีมีอยู่ประจำโลก ของประจำโลกก็คือความคิดปรุงแต่งต่างๆสังขารต่างๆสิ่งที่มันเหนือโลกก็นั่นแหละมันก็ไม่ปรุงแต่งมันก็มีเห็นไหม สิ่งเหล่านี้มีอยู่ นิพพานมีอยู่สังขารมีอยู่ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่มันมีอยู่นี่แหละมันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนี่แหละมันจึงเรียกว่ามันไม่เที่ยง นี่แหละถ้าหากว่าถ้าหากว่ามันเห็นมันดูใครใครต่อใครออกว่าจะเด็กผู้ใหญ่มันไม่อยากจะพูดไม่อยากจะสนทนาใคร แต่จะพูดก็คือก็มีเหตุจำเป็นถึงพูดแต่แต่จะไม่ไปพูดแบบ ด้วยด้วยความอยากอะเข้าใจไหมไม่อยากจะคุยก็เหงาปากไม่มีจะไม่มี ความคิดเหล่านี้ไม่เหงาปากแบบ อืมมันไม่สนุกมันจะไม่มี แต่สำหรับโลกมันมีเหงาตัวหาคนนั้นนี้ดีกว่า อืมไม่มีอะไรทำหาอะไรทำดีกว่าอันนี้ก็คือทางธรรมยังไม่เป็นอย่างนั้นแต่ทางโลกมันเป็น แต่ไม่ใช่เรื่องแปลกนะ เออไม่ใช่เรื่องแปลกแต่ให้มันต้องรู้ไงสำหรับผู้ปฏิบัติต้องรู้สิ่งเหล่านี้ อ่ามันเราถึงบอกว่าโลภโกรธหลงยินอยากหรืออะไรต่างๆมันต้องรู้เห็น มันมันออกจากความคิด ทั้งนั้นแหละ ความคิดความรู้สึกความคิดออกไป แล้วมันก็ ก็ทำตามถ้ามันมีกำลังกำลังมากมันก็ทำตามทำตามจมเลย จะจะจมมากจมน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง เอออยู่นานจมนานจมไม่นานมันก็อีกเรื่องหนึ่ง อืม ลองนึกภาพอย่างนี้นะ อ่าลองนึกภาพว่า เอ่อ <coughs> มันมีชั้นกระจกกั้นนะชั้นกระจกด้านล่างเนี่ยมันจะมีอะไรเยอะแยะเออเยอะแยะ ปนเปกัน คือเรียกว่ามันมีฝุ่นฟุ้งแต่ว่ามันไม่ผ่านทะลุกระจกไปไปไปด้านบน เออเปรียบเสมือนว่า คือการยืนมองหรือว่าการดู การดูความเป็นไปของสิ่งปรุงแต่งต่างๆแต่ที่มันคละคลุ้ง สารพัดมากมายอยู่อยู่ใต้กระจกใสนั้นแต่ว่า บนกระจกใสเนี่ยเปรียบเสมือนว่า นะเป็นการยืนดูรู้เห็นมัน เนี่ยถ้าหากว่าเข้าใจแล้วมันจะเห็นลักษณะโลกอ่ะ มันมีอะไรเยอะแยะที่มัน คือไม่เคยหยุดไม่เคยนิ่ง มันเป็นไปตามเรื่องตามราวของมันอย่างนั้นเขาเรียกว่า เอ่อ ปรุงแต่งไปเรื่อย ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นอะไร เนี่ยมันจะเห็นความแบบกระทบกระทั่ง ไม่สงบ ไม่สงบไม่ไม่นิ่งมันมีความวุ่นวาย ไปอย่างนั้นแล้ว มันจะมีใครอยากจะลงไป ปะปนกับไอ้ที่อยู่ใต้กระจกนั้นน่ะ ไม่มีเราถ้าเห็นความจริงไม่มีใครอยากจะไปปะปนกันนะ มันเป็นอย่างนั้น มันยกเว้นแต่ว่ามันมีคนที่แบบเออ นั่นแหละ เรียกให้ช่วยหรือว่าเข้ามาหา ปักมือเรียกอย่างเงี้ย มันก็ทำได้แค่เออแนะนำแนะนำตะโกนบอกโดยใช้น้ำเสียง อย่างนั้นอย่างนี้เบาบ้างดังบ้างนั่นแหละสื่อไปแล้วก็แล้วอย่างนี้ แต่จะให้ลงไปปะปนเมื่อไปปะปนด้วยไม่มีจะเป็นอย่างนั้น นั่นแหละก็คือโลกกับธรรม มันเป็นอย่างนั้น นั่นแหละทางโลกมันมี การปรุงแต่งมันมีความวุ่นวายไม่หยุดไม่หย่อนโดยลืมโดยไม่ลืมหูลืมตา คือแบบจมจมดิ่ง มองไม่เห็น อิสรภาพอะไรเลยนั่นแหละความเป็นโลก แล้วก็ พระพุทธเจ้าท่านก็บอก การจะได้มรรคผลหรือ จะพ้นโลกมันต้องรู้โลก คือมันจะไปรู้อย่างอื่นไม่ได้มันต้องรู้โลก รู้จักความเป็นโลกเพื่อที่จะเห็นโทษภัยของโลก แล้วก็ พ้นจากโลกด้วยความ รู้แจ้งโลก มันก็รู้ถ้ารู้ว่าโลกเนี้ย มันไม่มีอะไรจีรังยั่งยืน มันจะมันจะไม่อยากอยู่ในโลก ไม่มีความต้องการไม่มีความยินดีที่จะอยู่ในโลกก็ มันก็เหมือนกับงูลอกคราบ ก็คลายออกมา ก็ทิ้งอดีตอะไรก็คือไว้อยู่กับโลก ความมีความเป็นอยู่กับโลก มันก็มีแต่ถ้าทางโลกก็มีสัญญาความจำ มีรักมีเกียรติเขาก็จะกล่าวถึงด้วยนั่นแหละด้วยสัญญาที่มีรักเกียรติ ชอบพอใจไม่พอใจเขาก็จะกล่าวถึงด้วย ด้วยอาการแบบนั้น นั่นแหละเรื่องของโลกมันคือการ นินทา นินทา พูดดีก็นินทา พูดไม่ดีก็คือนินทา มันก็คือนินทามันก็คือการกล่าวถึงนั่นแหละ การกล่าวถึงบุคคลคนหนึ่งหรือว่ากล่าวถึง สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ด้วย ทางดีแล้วก็ไม่ดี ก็มีเท่านั้น มันไม่ได้ผิดไม่ได้แปลกอะไร นินทาว่าดีนินทาว่าร้ายนินทาในทางดีนินทาในทางร้าย มันนั่นแหละมันก็คือปรุงแต่งเท่านั้นแหละโลกมันเป็นอย่างนี้แหละ ก็สนุก นะก็สนุกอยู่กับสิ่งเหล่านี้ บางคนเขาก็ชอบที่จะ นำเรื่องคนอื่นมาพูดบางคนก็เขาก็ ชอบชื่นชมผู้อื่นนะก็เขาเรียกว่า ก็มีความคิดไปในทางที่เอดีนั่นแหละหรือเรียกว่ามองโลกไปในแง่ดีชอบชื่นชมผู้อื่น แต่มันก็ติดดีใจมันก็ชอบดี พอมีตัวสาขึ้นก็ ไม่ธรรมดานะพวกนี้นะ ขาดเมตตาเวลาเวลา เวลาโมโหนะเมตตามันไม่มี เช่นกันพวกที่โมโหก็ ก็ชอบนินทานำเรื่องที่ไม่ดี มาพูดก็มันก็เลยมีพวกสีหน้าแล้วก็ผิวพรรณไม่ดี ชอบนินทากล่าวร้ายผู้อื่น คนเขาทำดีก็อิจฉาริษยาเนี่ยเขาเรียกเป็นผู้มักโกรธ คือนิสัย นั่นแหละโลกมันเป็นอย่างนี้ ถ้าใครเห็น ถ้าใครเห็นโลก ตามจริงมันก็จะ เริ่มเริ่มเริ่มนิ่งเป็น เริ่มนิ่งเป็น อาจจะนิ่งได้ไม่นานเขาเรียกว่ามีความเป็นกลาง เป็นกลางได้หน่อยหนึ่งเนี่ย อยู่ในเส้นทางนะก็แต่ถ้าว่าในเส้นทางปฏิบัตินั่นนะ เข้าใจความจริงก็นั่นแหละ ทำได้จริงมันก็จะอยู่ในเส้นทางอยู่ในสายกลางแบบนาน นานขึ้นนานขึ้นมีกำลังมีมีกำลังมันจะยิ่งเข้าใจ ยิ่งเข้าใจมากยิ่งขึ้นความเป็นอุเบกขานะ อ่าไม่สุขไม่ทุกข์ไปกับโลกทั้งที่ทั้งที่โลกมันเป็นทุกข์ของมันหรือว่า ทั้งที่โลกมันเป็นสุขเป็นทุกข์ของมันเนี่ยดีใจเสียใจก็โลกมันก็เป็นไปกับมันอย่างนั้นแต่ผู้ที่เข้าใจนะจะไม่มีอารมณ์คล้อยตามนั้น อ่า คือจะไม่ยึดไปไปแบบโลกโลก เป็นอย่างนั้นนะ ถ้ายิ่ง มีกำลังมากยิ่งขึ้นก็ ไม่หวั่นไหวนะก็คือเรียกว่าไม่หวั่นไหว ไม่หวั่นไหวต่อโลก ก็คือ ความพอใจไม่พอใจนี่เรียกว่าอุปทานนั่นแหละ อุปทานมันก็ทำให้ ยึดในอารมณ์พอใจแล้วก็ยึดในไม่พอใจปรุงแต่งออกมาอย่างนั้น แต่ถ้าเข้าใจตามจริงมันก็จะเฉยเห็นไหมเฉยเฉยอย่างเข้าใจเฉยแบบไร้อารมณ์ อ่าเฉยแบบไร้อารมณ์ ไม่ใช่สุขไม่ใช่ทุกข์ ไม่ใช่การทำใจได้ ไม่ใช่การทำใจด้วยการวางเฉยแต่มันเฉยของมันเอง อืม มันจะเป็นไปแบบนี้ เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันนะมัน เขาเขา พวกคนเสพแล้วมันเชื่อเร็วไง เชื่อเร็วแล้วก็ทำตามเร็วก็พวกแฟชั่นแฟชั่นคนเด่นคนดังมันก็ แม้แต่ เขาทำสิ่งไม่ดีมันก็ยังมีผู้ติดตามคือ เอฟ ซี อ่ะใช่ไหม ก็คิดดูสิผู้คนมันชอบอะไรที่มัน คือ อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะนะหลายๆอย่างทำอะไรขึ้นมามันก็มีผู้คนชอบในแบบที่ ที่บุคคลนั้นทำขึ้นมา เนี่ยก็คืออุปนิสัยสัตว์โลก ชอบได้ทุกอย่างมันก็เลยทำออกมาแบบ ไม่ได้สนว่ามันถูกต้องไหม อืม เราเคยบอกแล้วว่า คือรู้เห็นอะไรเนี่ยถ้าหากว่าคิดขึ้นมาว่ามันเป็นอะไรแล้วก็พูดออกมาว่ามันเป็นอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าสังขาร คือการคิดเพื่อพูดมันก็คือสังขารสิ่งที่เห็นเนี่ยมันก็คือสังขารเช่นกัน สังขารกระทบกับสังขารเนี่ยสิ่งที่ตามมามันก็เป็นสังขารหรือเป็นอุปทานนั่นแหละ มันจะไปถึงไหนก็ถึงแต่สังขารอุปทานก็ถึงแต่ภพชาติ นั่นแหละก็คือกำลังใครมันจะมากกว่ากันนะกำลังที่จะรู้เห็น รู้แล้วก็แล้วอ่ะรู้แล้วก็จบรู้แล้วก็แล้วมันไปเนี่ยกำลังของใครมันจะมาก ถ้ามาทำถ้าว่าทำได้อย่างต่อเนื่องมันก็คือกำลังของสมาธิกำลังของฌานนั่นแหละมันไม่ไม่มันไม่การไปตั้งหน้าตั้งตา ทำอะไรขึ้นมาให้มันได้อะไรแล้วก็จะไป ศึกษาอะไรมันไม่ใช่อย่างนั้นคือมันเกิดขึ้นพร้อมกันทั้งหมด แต่ผู้คนไม่เข้าใจก็มันก็จะไปทำอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ได้นั่นนี้มันก็เป็นอุปทานนะ มันก็เป็นอุปทาน แต่มันก็ดีในระดับหนึ่ง ระดับ ที่ ที่ใช้กำลังระดับที่ใช้กำลัง เข้าไปบังคับ จริงๆมันก็มีอยู่ตลอดนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันมัน มันไม่เข้าใจเฉยๆ มันมันมาติดไอ้ตรงนี้ไงคือมัน ไอ้ตอนที่รู้เห็นเนี่ยมันมันก็ไม่มีภาษาของมันอยู่แล้วไม่ว่าจะใครรู้ไม่ว่าจะเป็นสัตว์รู้ ก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่ารู้แล้วเนี่ย มันก็ไปเชื่อตามภาษาสมมติเข้าใจไหม คือเวลาเห็นอะไรได้ยินอะไรเนี่ยมันก็จะ ไอตอนที่รู้เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีภาษา แต่พอรู้แล้วเนี่ยด้วยความเคยชินหรือว่าที่เชื่อมานี่แหละมันก็เอาเป็นเป็นอุปทานหรือว่าเป็นภาษาสมมุติเป็นบัญญัติเป็นสังขารเนี่ยมันเอามาสวมใส่มาสวมใส่มัน ก็นั่นแหละก็คือขันธ์ห้ามาทำงานร่วมกันมันจึงต้อง ต้องดูมันเฉยๆอ่ะต้องดูมันดูอาการของมัน ดูอาการของขันธ์ห้า